เอ้า
ล่วง
ไปยิงน้องลูกทำไม
มันล่วงเองมันล่วงเองยิงไม่โดน
โคตรจะซน
อะไรแป๊บๆอะไรแป๊บ
เอาใหม่เหรอคะ
ๆรอบนี้ได้ชัวร์
หนูรอให้คุณลุงไปถึงจุดสุดยอดอยู่นะคะ
อ๋อไอเฮียมึงจะยิงทำไมวะเนี่ย ไอวีน กูจะไปแบบเฟี้ยวๆซะหน่อย อุ๊ยไอสัตว์ ตายเลย โอ้ตายรัวๆเลยกู เราต้องไปได้ทุกคน รอบนี้ได้แน่นอน
ได้เลยดูดูอ่า
เอาใหม่เอาใหม่
ปล่อยดิ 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 แล้วชีวิตจะอยู่ไม่เป็นสุขอีกเลยอ่ะ
ไปเลย
พี่ช็อปจะแป๊บแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ปล่อยได้ไหมอ่ะ
พี่ช็อป
ฮะ
ผมเอง รับพี่
อะไร
เอาพี่รับอุ้มดิ
ทำไมวะ แม่งมิเกลไปแล้ว
เฮ้ยมิเกลทำได้
เฮ้ยพี่เกลทำได้
เฮ้ยมิเกลทำได้
ฮะ เขาทำได้ก่อนพี่
ไอ้เฮียเมื่อกี้กูจะได้แล้วไอ้สัตว์เอาไหม
ไม่มีคนขัดขวางหรอ
อืม
มาผมด้วย พี่ถ้าผมล่วงไปพี่ต้องรีบดึงนะเดี๋ยวผมเปื่อย
เช
ไปพี่เชื่อผมไป
ย
แค่ใจพี่แค่ใจพี่ก้าวพอมันไม่มีอะไรเกิน ขอขอขอไปหน่อย
คุณดูนะว่าโจ
เป็นไงล่ะ
ได้ทำได้หาดู
กูก็ทำได้ เอาว่า เฮ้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  แมนยูเลื่อนเตะพี่เอาเหรอ เลื่อนเตะเหรอเอาชิบหายละ